ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนครับเตรียมที่จะ comeback มาช่วยบุรีรัมย์ในเลกที่สองอย่างแน่นอนแหละครับโดยชื่อหน้าทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนครับเบคซ้ายของทางด้านชุนบุงกุนเดมอเตอร์เตรียมกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดในศึกยูโรไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเลกที่สองหลังหมดสัญญายืมตัวกับต้นสังกัดในเคลีกเกาหลีใต้เลยฮะและทั้งนี้ครับศึกเคลีกเกาหลีใต้ครับปิดฉากฤดูกาลเป็นเจียบเลยครับปรากฏว่าทางด้านชุงบุงไดมอเตอร์ครับคว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ห้าติดต่อกันและทำให้ทางด้านศศลักษณ์ครับกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองในรอบ สามสิบหก ปีที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับเกาหลีใต้ต่อจากทางด้านปิยพงษ์ผิวอ่อนที่เคยทำได้กับทางด้าน เอฟ ซี โซนในปัจจุบันเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แหละฮะโดยที่นานล่าสุดกับทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนครับเตรียมกลับมาอยู่กับบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดต้นสังกัดที่แท้จริงในช่วงเลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับหลังกำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับทางด้านชุมบุงกุนไดมอเตอร์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้และจะได้ร่วมงานกับทางด้านมาซาทาดะอิชิในฐานะกุนซือคนใหม่ของปราสาทสายฟ้าครั้งแรกอีกด้วยเลยครับโดยสำหรับทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนครับย้ายจากบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดมาอยู่กับทางด้านชุนบุงกุนไดมอเตอร์โดยสัญญายืมตัว หก เดือนเมื่อช่วงเลกที่สองของศึกเกลีกเกาหลีใต้แม้จะประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนมีโอกาสลงเล่นได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นครับแบ่งเป็นตัวสำรองในลีกสองนัดและตัวจริงหนึ่งนัดในศึกทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแต่เขาก็ได้จารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกในรอบ สามสิบห้า ปีที่ได้มีโอกาสลงเล่นบนลีกสูงสุดเกาหลีใต้และนักเตะไทยคนที่สองที่คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับสื่อชื่อดังครับอย่างทางด้าน อี เอส พี เอ็น ครับออกโรงยกธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ทีมชาติไทยติดโผสิบดาวรุ่งที่ต้องจับตาในรายการซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ นี้แหละครับโดยที่หน้าสื่อของทางด้าน อี เอส พี เอ็น ครับสื่อกีฬาดังระดับโลกครับได้ตีบทความ สิบ นักเตะอายุน้อยที่น่าจับตามอง สิบ ชาติที่เข้าร่วมในการแข่งขันซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ครับโดยมีทางด้านกาเบตันกูรูฟุตบอลชื่อดังในย่านอาเซียนเป็นผู้เขียนคอลัมน์นี้ด้วยฮะโดยที่ทางทั้งนี้ครับได้กล่าวว่าโดย สิบ ดาวรุ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรจากเลสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วยซึ่งได้บรรยายฝีเท้าของนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ครับว่าธนวัฒน์ถือเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ปราดเปรี้ยวและอ่านเกมได้ค่อนข้างดีแถมยังมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมดังนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแผนเกมรุกของทีมชาติไทยให้กับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งได้เลือกใช้งานในการทวงบัลลังก์แชมป์หนนี้แหละครับโดยที่น่าสำหรับทางด้านทัวร์นาเมนต์ซูซูกิครับนี้ครับถือเป็นรายการที่แจ้งเกิดนักฟุตบอลย่านภูมิภาคอาเซียนอย่างมากมายอาทิเช่นทางด้านเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ของทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเป็นตัวหลักของสโมสรซัปโปโรทีมชั้นนำในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นรวมถึงทางด้านเหงียนกวงไงครับกองกลางซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามอีกด้วยแหละฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับกับทางด้านตราด เอฟ ซี ครับหวังที่จะเล็งยืมรังสรรค์คืนถิ่นสู้ในเลกที่สองนะฮะโดยที่หน้าทางด้านรังสรรค์ วิรุณศรีครับมิดฟิลด์พันดุของทางด้านฉลามชลเตรียมคืนทัพทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะอีกครั้งในช่วงเลกที่สองด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเลยครับโดยที่หน้าตราด เอฟ ซี ครับทีมจ่าฝูงไร้พ่ายแชมป์เล็กๆของศึกฟุตบอล เอ็ม ร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือที่สองภายใต้การคุมทีมของทางด้านน้าช่วยสมชายช่วยบุญชมเตรียมเสริมทัพแดนกลางเพื่อทดแทนการเสียของทางด้านอธิคุณมีท้วมกองกลางตัวเก่งที่เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดที่แท้จริงดึงกลับไปช่วยทีมในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยที่หน้าทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าช้างขาวเจ้าเกาะกำลังจะได้ทางด้านรังสรรค์ วิรุณศรีกองกลางตัวรับชลบุรี เอฟ ซี กลับมาสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวหลังจากซีซั่นก่อนเคยสร้างผลงานโดดเด่นให้กับตราด เอฟ ซี ในศึกไทยลีกหนึ่งมาแล้วเลยนะฮะโดยนอกจากนี้ครับกองกลางของทางด้านอดีตเด็กปั้นของทางด้านสถาบัน เจ เอ็ม จี Academy วัย ยี่สิบเก้า ปีช้างขาวเจ้าเกาะยังใกล้ปิดดีลคว้าตัวทางด้านกองกลางโควต้าอาเซียนอีกรายครับโดยหลังจบศึกทางด้านซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ นักเตะรายนี้จะตามเข้ามาสมทบกับทีมเพื่อลงเล่นในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีกสองต่อไปเช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับกับทางด้านดาวเตะของทางด้านซัปโปโรครับเดินทางมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยครับเตรียมดวลกับแข้งเมียนมาในเกมนัดที่สองของกลุ่ม เอ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แหละฮะโดยที่หน้าทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์ครับกองกลางของทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรผู้เชิญสมทบช้างศึกลุยรายการชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ นี้แหละฮะ โดยที่นายจอมทัพวัย ยี่สิบแปด ปีครับเพิ่งพาทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรครับบุกชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมเจลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยได้ประตูชัยจากทางด้านจังหวะที่ทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์ยิงติดสายก้อยไปเข้าทางทางด้านซูโยชิครับซัดเข้าไปในนาทีที่หกซึ่งประตูดังกล่าวถือเป็นการทำแอสซิสต์ที่หกในศึกเจลีกฤดูกาลนี้ของแข้งชาวไทยช่วยทางด้านซัปโปโรครับจบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับที่สิบมีห้าสิบเอ็ดคะแนนเลยฮะโดยที่นัดหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรครับล่าสุดทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์เดินทางมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งมีลุ้นสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นในนัดที่สองที่จะพบกับเมียนมาส่วนในรายของทางด้านเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันครับจะเดินทางมาสมทบกับทีมในเร็วๆนี้เช่นกันเลยครับ มาปิดท้ายกันที่ทีมชาติไทยครับกับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยครับเชื่อว่าทีมยังสามารถทำได้ดีกว่านี้หลังชนะติมอร์เลสเต้ไปแค่สองประตูต่อศูนย์ในศึกทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกวันที่ห้าธันวาคมเลยฮะโดยที่ในเกมดังกล่าวครับช้างศึกครองเกมได้เหนือกว่าและมาได้สองประตูในครึ่งหลังจากทางด้านปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และทางด้านสุภโชคสารชาติเลยฮะโดยที่หลังเกมครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งได้ออกมายอมรับครับว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์เป็นเกมที่ยากเสมอไม่ว่าจะเป็นทีมไหนต่างต้องเจอปัญหานี้เพราะคุณจะมีความกดดันว่าต้องพยายามเอาชนะในเกมนี้ได้และทั้งนี้ครับติมอร์เลสเต้เกมนี้ใช้ดาวรุ่งหลายคนและพวกเขาทำได้ดีมากโดยเฉพาะเกมรับพวกเขาพยายามเล่นบอลแต่เราพยายามเล่นในสไตล์ของเรา มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเราพยายามทำงานหนักเราซ้อมหนักมากเราคุยกันเยอะมากและขอมอบเครดิตให้กับนักเตะทุกคนที่ยังมีความเชื่อว่าเราจะยิงประตูได้และเราก็ทำได้จริงๆและทั้งนี้ครับทั้งนี้ครับเราพยายามสร้างโอกาสเราไม่ได้ครองเกมทั้งหมดแต่เกมแบบนี้ถ้าประตูมาเร็วเกมก็จะเปิดและเราต้องสร้างโอกาสให้ชัดเจนกว่านี้เรามีความสุขเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้สามแต้มเอาชนะได้ สองศูนย์ ไม่เสียประตูเรามีความสุขและตอนนี้เรามีเวลาอีกห้าวันสำหรับเกมต่อไปซึ่งเป็นเกมที่ยากเหมือนกันเรามีเวลาไม่มากแต่เราไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างได้เลยครับเราสามารถทำได้ดีกว่านี้และโดยรวมถือว่าน่าพอใจเลยครับ โดยที่หน้าทั้งนี้ครับเราคุยกับนักเตะชัดเจนตั้งแต่วันแรกเรามาครั้งนี้เรามาทำเพื่อชาติเราต้องเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยเรามีความภาคภูมิใจและต้องเล่นด้วยใจเพื่อทำให้แฟนบอลมีกำลังใจในการเชียร์เรานี่เป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเส้นทางยังอีกยาวไกลน่าเสียดายที่หลายคนไม่สามารถตามมาเชียร์เราได้ครับแต่เราก็ได้พบกับแฟนบอลชาวไทยหลายคนที่นี่มันเป็นเรื่องที่ดีเราขอส่งข้อความถึงแฟนบอลขอกำลังใจกับพวกเราเราจะทำเต็มที่และเราสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งเหล่านั้นแหละครับและโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านทีมชาติไทยครับจะพบกับทีมชาติเมียนมาในศึกทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองที่สนามกลางด้านกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเช่นเดิมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ